อ่าสวัสดีครับนักเรียน มาเจอกันในส่วนของ นะครับเราเรียนรู้วิทยาศาสตร์กันอย่างไรและกล้องจุลทรรศน์นะครับ คลิปนี้นะครับจะมาดูกันในเรื่องของกล้องจุลทรรศน์นะ ก็คือลูกเปิดมาในหน้าที่ สามสิบสาม ครับ หน้า สามสิบสาม นะ นะครับ ส่วนแบบฝึกหัดที่ครูแบ๊กให้ทำในหน้าที่ สาม อะไรอ่ะ ยี่สิบ ข้ออ่ะ หน้า สาม สามสิบ ถึง สามสิบสอง อ่ะ หน้าอะไร หน้า ยี่สิบเก้า หน้า ยี่สิบเก้า จนถึง สามสิบสอง อ่ะนะครับ ก็เอามาส่งบ้างเนาะนะครับ เพิ่งส่งกันไม่กี่คนเอง เอาละมาดูหน้าที่ สามสิบสาม ครับ เรื่องกล้องจุลทรรศน์นะครับ กล้องจุลทรรศน์เนี่ยนะครับเขาเรียก microscope นะครับ เครื่องมือในทางวิทยาศาสตร์เนี่ย basic ก็คือแว่นขยายใช่ไหมแว่นขยายเนี่ยเขาเรียกว่า magnifying glass นะครับทำจากเลนส์นูน นะครับเลนส์นูนคืออะไรพี่แบ๊กเลนส์นูนก็คือเลนส์ที่ เอาด้านนูนรับแสงอย่างนี้ครับ นี่เขาเรียกเลนส์นูน นะครับก็คือเอาด้านนูนนี่รับแสงแสงก็จะเข้ามา นี่เลนส์นูนนะครับความสามารถของเลนส์นูนคือการรวมแสงครับ ความสามารถของเลนส์นูนก็คือรวมแสงนะครับ ไอ้แว่นขยายเนี่ยมันคือเลนส์นูนนะครับเอาเลนส์นูนมารวมแสงแล้วก็ได้ภาพที่ขยายขึ้นแต่ครูแบ๊กไม่ลงรายละเอียดแล้วกันเพราะว่าจะเน้นเรื่องกล้องจุลทรรศน์เป็นหลักนะครับกล้องจุลทรรศน์เนี่ยเขาเรียก microscope นะครับ microscope หรือกล้องจุลทรรศน์เนี่ย จะแบ่งเป็นสองกลุ่ม เอากลุ่มทันสมัยก่อนที่สุดเลยเขาเรียก electron microscope ไอตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงครับราคานี่แพงยับนะครับแพงยับคืออะไรพี่แบ๊กโอ้โหครับ ส่องเห็นถึงขี้ฟันแบคทีเรียยังได้เลยครับละเอียดมากครับ อีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่ากล้องจุลทรรศน์โดยใช้แสงครับที่เราจะลงรายละเอียดคือใช้แสงภาษาอังกฤษเรียกว่า light microscope นะครับ แอล เอ็ม ใช้แสง ซึ่งใช้แสงก็มีอยู่สองแบบอีกครับ ใช้แสงจากดวงอาทิตย์กับใช้แสงจากหลอดไฟ นะครับใช้แสงจากดวงอาทิตย์กับใช้แสงจากหลอดไฟ นะครับตรงนี้ลูกจดเองนะจดเลยนะครับ ใช้แสงจากดวงอาทิตย์เรียกว่า stereo microscope ส่วน ใช้ใช้แสงจากหลอดไฟเนี่ยเรียกว่า compound microscope หรือ compound microscope นะครับเขาเรียกว่าเป็นเชิงประกอบทีนี้ลูกมาดูความแตกต่างของสองอันนี้นะครับว่ามันต่างกันยังไงนะครับอ่ะมาดูภาพข้างล่างก่อนเอาอันนี้ก่อน นะครับถ้าเป็นการใช้แสงแบบ stereo microscope เนี่ยนะครับหรือใช้แสงจากดวงอาทิตย์เนี่ย มันจะเหมาะกับวัตถุ ที่เป็นรูปทรง สาม ดี คือสามมิติครับ นะครับเขียนด้วยนะครับ เหมาะกับรูปทรงรูปทรงสามมิตินะครับถามว่าครูแบ็กอะไรคือรูปทรงสามมิติเนี่ยครับเช่น liquid อย่างเงี้ยมีกว้างมียาวมีสูงอย่างเงี้ยเรียกสามมิติ นะครับมีกว้างมียาวมีสูงนะครับ นะจะเหมาะ วิธีการของมันง่ายนิดเดียวครับเอาแสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยครับเอาแสงธรรมชาติเนี่ย ส่องมาที่วัตถุแล้วก็แสงจากวัตถุที่จากดวงอาทิตย์เนี่ยจะสะท้อนขึ้นไป นะครับสะท้อนขึ้นไปเสร็จแล้วก็ทำให้เราเห็นภาพได้ นะครับภาพที่เห็นจากประเภทนี้ก็จะเห็นรายละเอียด นะครับว่า อะไรเป็นอะไรเนี่ยเห็นใหญ่ขึ้นนะครับเหมาะกับวัตถุสามมิติข้อสอบจะชอบถามว่าเหมาะกับวัตถุกี่มิตินะ นะครับต่อไปครับถ้าเป็นแบบมีแสงในตัวเองครับบางคนบอกพี่แป๊กมีดวงอาทิตย์ที่ตัวเองเลยไม่ใช่ครับนี่เป็นตัวแทนของหลอดไฟนะฮะ เป็นตัวแทนของหลอดไฟ นะครับนี่คือใช้แสงแบบใช้แสงตัวเองครับ นะครับจะใช้แสงจากหลอดไฟเหมาะกับส่องเยื่อบางเยื่อบางก็คือสองมิติเขาเรียก สอง ดี two dimension นะครับเช่นลูกต้องการดู องค์ประกอบที่อยู่ในเยื่อหอมบางๆอยากเอาขี้ควายมาลองเกลี่ยดูว่ามีอะไรอยู่ข้างในขี้ควายบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นเยื่อบางๆอย่างเงี้ยจะเหมาะกับประเภทนี้มากกว่าก็คือที่มีแสงในตัวเองเพราะฉะนั้นข้อสอบข้อสอบมักจะถามว่า กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงเนี่ยมีกี่แบบลูกก็ตอบสองแบบแบบแสงในตัวเองชื่อว่าเชิงประกอบ compound microscope กับแสงจากดวงอาทิตย์ชื่อ stereo microscope ถ้าแสงจากดวงอาทิตย์เหมาะกับวัตถุ วัตถุสามมิติคือมีกว้างมียาวมีสูง แต่ถ้าเป็น หลอดไฟของตัวเองจะเหมาะกับสองมิติ สอง ดี สองมิติ ก็คือเน้นวัตถุที่เกลี่ยบางเยื่อบางๆเอามาส่องดูนะครับ นี่คือในหน้าที่สามสิบสาม โอเคนะครับต่อไปครับ ดูหน้าที่สามสิบสี่ครับ ดูหน้าสามสิบสี่ ตรงนี้ผ่านนะครับ หน้าสามสิบสี่เนี่ยเป็นส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์ครูแป๊กเอาทีละตัวเลยครับ อ่ะลูกจดเลยอันแรกคือลำกล้องตรงนี้ก่อน ลำกล้อง จดเลยครับลำกล้อง นะครับ ลำกล้อง นะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาในการจดเดี๋ยวครูแป๊ก ย่อฟืบอ่ะ ย่อฟืบ นะครับแล้วลูกก็ กดพอสแล้วจดครับกดพอสแล้วจดหนึ่ง สอง สามพอสแล้วจดครับ อ่ะโอเค หลังจากที่ลูกจดพอสแล้วกดจดพอสตุ้ยเสร็จแล้วนะครับมาดูส่วนประกอบทีละชิ้นเลยครับอันแรกคือลำกล้องครับก็ตามชื่อมันก็บอกอยู่แล้วคือลำกล้องนะครับคงบอกเป็นอย่างอื่นไม่ได้ เลนส์ใกล้ตาครับเลนส์ใกล้ตาเนี่ยเขาเรียก eye piece หรือว่า ocular ocular lens หรือ eye piece lens นะครับแปลว่าใกล้ตา นะครับบางคนบอกใกล้ยายได้ไม่แป๊กเป็นคนละเรื่องนะฮะ เลนส์ใกล้ตาจะมีกำลังขยายอยู่สามแบบครับ ขยายยี่สิบห้าเท่า ยี่สิบห้าเอ็กซ์ คือขยายยี่สิบห้าเท่านะครับ สิบ เอ็กซ์ คือขยายสิบเท่า สิบห้า เอ็กซ์ คือขยายสิบห้าเท่า เมื่อเลนส์ใกล้ตาเนี่ยเราจะส่องอยู่ที่ตรงนี้ครับตัวตาเราจะอยู่ตรงนี้ นะครับจะขยายได้สามแบบแล้วแต่เราจะเลือกว่าจะขยายแบบไหนนะครับก็หมุนเอา โอเคไหมครับทีนี้มาดูอีกอันนึงครับ ตรงนี้เขาเรียกเลนส์ใกล้วัตถุครับ เลนส์ใกล้วัตถุถามว่าทำไมมันต้องเรียกว่าเลนส์ใกล้วัตถุพี่แป๊กก็วัตถุมันวางอยู่ตรงนี้ครับ แล้วมันก็อยู่ใกล้วัตถุ ตรงนี้ก็จะมีกำลังขยายอยู่สี่แบบไอ้สามแบบ ขยายสิบเท่าสี่สิบเท่าแล้วก็หนึ่งร้อยเท่า ไอ้ตรงนี้เขาเรียกจานหมุนจานหมุนก็เอาไว้ขยับลูกอยากใช้เลนส์กำลังขยายเท่าไหร่ก็หมุนให้มันมาอยู่อยู่ตรงตำแหน่งที่ส่องวัตถุตรงนี้ ตรงนี้ก็คือที่หนีบที่หนีบก็คือ เอาสไลด์ ของบางบางทีวัตถุเราวางอยู่บนสไลด์ใช่ไหมเราก็เอาแผ่นสไลด์มาวางตรงนี้แล้วเอานี่หนีบเอาไว้นะครับไม่ให้มันเลื่อน นะครับ ข้างล่างเนี่ยเขาเรียกคอนเดนเซอร์ คอนเดนเซอร์เนี่ยเป็นเลนส์เอาไว้รวมแสงนะครับ ตรงนี้เอาเป็นที่รวมแสงพูดง่ายๆนะครับพอแสงส่องขึ้นมาจากหลอดไฟเนี่ยตรงนี้จะรวมให้แสงมันสว่างเข้าด้วยกันนะครับนะส่วนเลนส์ตรงนี้เขาเรียกเลนส์ใกล้วัตถุนะเลนส์ใกล้วัตถุมี ชื่อภาษาอังกฤษว่า object lens นะครับ object lens โอเคไหม นะครับตรงนี้เขาเรียกแขนของกล้อง นะครับ arm แขนของกล้องตรงนี้ นะครับตรงนี้เขาเรียกแท่นวางสไลด์นะครับแท่นวางสไลด์ สไลด์ก็คือสิ่งที่เราเอาเอาไว้วางวัตถุเพื่อจะมาส่องตรงนี้สไลด์ตรงนี้แท่นวางสไลด์ ตรงนี้คือปุ่มปรับภาพหยาบ ปรับภาพหยาบคืออะไรพี่แป๊กคือปรับให้มันเป็นภาพกว้างๆแบบปรับไม่ละเอียดอ่ะอันนี้คือปุ่มปรับภาพละเอียดก็ตามชื่อมันเลย นะครับอันนี้ก็คือฐานกล้อง นะครับถามว่าครูแป๊กปรับภาพหยาบคือยังไงเหมือนที่ครูแป๊กกำลังซูมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเรียกปรับภาพหยาบอย่างเงี้ย เนี่ยปรับให้เห็นภาพกว้างๆกับภาพแคบๆอย่างนี้ก่อนเรียกปรับภาพหยาบโอเคไหมส่วนปรับภาพละเอียดเนี่ยก็คือตำแหน่งที่เราสนใจเนี่ยเราค่อยมาโฟกัสให้มาหมุนให้มันเห็นภาพชัดอีกทีนึงคือตรงนี้ ตรงนี้คือฐานกล้องนะครับฐานกล้อง โอเคนะครับอ่านี่เลนส์ใกล้วัตถุ เลนส์ใกล้ตา ลำกล้องไอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นี่คือกำลังขยายแล้วแต่เราจะเลือกแบบไหน นะครับคอนเดนเซอร์คือรวมแสงนะเลนส์รวมแสงนะครับนี่หลอดไฟถ้ามีหลอดไฟในตัวเองก็จะชื่อว่า compound microscope นะครับเอาละมาดูด้านล่างมั้งครับ ด้านล่างนี่เป็น ข้อควรจำนะครับที่ข้อสอบชอบถาม ข้อควรรู้ที่ข้อสอบชอบถามนะครับอันที่หนึ่งครับ มือหนึ่งจับแขนอีกมือหนึ่งรองฐานคืออะไรครับเวลาลูกจะเคลื่อนย้ายกล้องไปไหนเนี่ยมือหนึ่งเนี่ยลูกต้องรองไว้ที่ฐานตรงนี้เอามือรองไว้ที่ฐานตรงนี้ นะครับแล้วอีกมือหนึ่งก็จับที่แขนอย่าไปไม่ใช่ไปจับลำกล้องแล้วเดินหิ้วเหมือนหิ้วปลาเค็มอย่างนั้นไม่ใช่นะครับมือหนึ่งจับที่แขนตรงนี้อีกมือหนึ่งรองที่ฐานด้านล่างตรงนี้แล้วก็ถือไป นะครับกำลังขยายของกล้องมีค่าเท่ากับ เอ็ม โอ คูณ เอ็ม อี ครับ บางคนถามครูแป๊กอะไรคือ เอ็ม โอ ครับ เอ็ม โอ เนี่ยมาจากคำว่ากำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุครับ ตัวนี้ฮะ ก็คือกำลังขยายเลนส์ใกล้วัตถุตรงนี้ลูกจดเลยนะครับจดไปพร้อมๆกันเลย กำลังขยาย นะครับเลนส์ใกล้วัตถุ อ่า นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่ง เอ็ม อี เนี่ย ก็คือกำลังขยายเลนส์ใกล้ตา มาจากคำว่า eye ไง กำลังขยายใกล้ตา เอามาคูณกันจะเป็นกำลังขยายของกล้องนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูแบบฝึกหัดแล้วกัน ต่อมาครับ ภาพจากกล้องนะครับ ภาพจากกล้องเนี่ยจะเป็นภาพเสมือนหัวกลับ บางคนบอกพี่แป๊กหน้าตายังไงวะภาพเสมือนหัวกลับสมมุติลูกสองกอไก่เนี่ยนะ สมมติลูกวางวางตัวหนังสือเป็นกอไก่เนี่ย ภาพที่ลูกเห็นเนี่ยมันจะพลิกมาทางนี้ก่อนคือพลิกกลับก่อนเนี่ยจากกอไก่ปุ๊บพลิกฟึบ พอพลิกเสร็จแล้วก็ตีลังกากลับอีกทีนึงแบบนี้ครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆอย่างนี้ นี่ สมมติลูกสองตัวนี้ใช่ไหม ลูกวางอย่างเงี้ยแต่ตอนที่ลูกเห็นลูกไม่เห็นอย่างนี้นะลูกจะเห็นคือมันพลิกกลับมาก่อนทีนึง เสร็จแล้วมันก็พลิกลงด้านล่างอีกทีนึง โอเคไหมครับอย่างนี้เรียกภาพเสมือนหัวกลับ นะเป็นภาพที่เราจะเห็นอันนี้คือภาพที่เห็น นะครับ แต่เราจะเห็นขนาดใหญ่ขึ้น ตามกำลังขยายที่เราใช้แค่นั้นเอง นะครับ แล้วที่สำคัญก็คือว่า นะครับที่สำคัญก็คือว่า เวลาลูกเลื่อนไปทางซ้ายสมมติว่าลูกเลื่อนวัตถุไปทางขวาเนี่ย แต่ในที่เราเห็นมันจะเลื่อนไปทางซ้ายนะเช่นลูกอยากให้มาขวาลูกต้องเลื่อนซ้ายลูกอยากให้มาซ้ายลูกต้องเลื่อนขวานะ นะครับอยากให้ขึ้นบนลูกต้องดึงมันลงล่างแต่ถ้าลูกอยากให้มันลงล่างลูกต้องดึงวัตถุขึ้นบนคือมันจะสวนทางกับความเป็นจริงหมดอะนะครับ เอาล่ะ นะครับหน้านี้ก็ต้องไปท่องจำนะครับว่าอะไรเป็นอะไรนะ นะครับต่อไปดูหน้าสามสิบห้าครับ ดูหน้าสามสิบห้า หน้าสามสิบห้านี่ครูแป๊กพูดให้หมดแล้วในหน้าเมื่อกี้ครับเป็นสรุปอีกทีหนึ่ง นะครับภาพที่เห็นอย่างนี้เรียกภาพเสมือนหัวกลับใช่ไหมพลิกปุ๊บพลิกมาก่อนทีนึงแล้วก็ตีลังกากลับอีกทีนึงนะครับเรียกเสมือนหัวกลับ นะครับส่วนกำลังขยายคืออะไรเลนส์ใกล้ตาเลนส์ใกล้วัตถุคืออะไรเนี่ยครูแป๊กอธิบายหมดแล้วนะครับในหน้านี้ก็ข้ามไปได้เลยดูหน้าสามสิบหกครับ หน้าสามสิบหกเนี่ยลูกขีดเส้นใต้ใจความสำคัญตรงนี้ครับ มือหนึ่งจับแขนมือหนึ่งรองฐานครับนี่คือการเคลื่อนย้ายกล้อง พูดแล้วนะครับเมื่อกี้มือหนึ่งจับแขนมือหนึ่งรองฐาน แล้วทุกครั้งที่ลูกจะเริ่มเอ่อ จะเริ่มส่องวัตถุเนี่ย นะครับหลังจากที่ลูก ต้องหมุนเลนส์ใกล้วัตถุให้เป็นกำลังขยายต่ำสุดก่อนคืออะไรครับนี่คือเลนส์ใกล้วัตถุครับนี่ตัวนี้ ลูกต้องหมุนเลือกเลือกกำลังขยายต่ำสุดก่อนเช่นสิบ สี่สิบ หนึ่งร้อยเนี่ยลูกต้องเลือกสิบก่อน เลือกกำลังขยายต่ำๆก่อน นี่เลือกกำลังขยายต่ำๆก่อน ถามว่าทำไมครับคือคืออย่างนี้ครูแบ็กยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวลูกดูภาพที่เกิดขึ้นที่ครูแบ็กกำลังจะเล่นตอนนี้นะ อย่างถ้าครูแบ็กย่อลงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างนี้เรียกว่ากำลังขยายต่ำ เนี่ยเพราะฉะนั้นเริ่มต้นเนี่ยเราต้องให้กำลังขยายมันต่ำๆก่อนคือเห็นภาพมุมกว้างก่อน แล้วสมมติลูกสนใจจะส่องตรงไหนเนี่ยลูกค่อยขยายกำลังขยายสูงมาอีกทีหนึ่งอย่างนี้ นะครับแต่ไม่ใช่อยู่ดีๆเริ่มต้นลูกไปกำลังขยายสูงแต่แรกอย่างเงี้ย ลูกจะไม่เห็นว่าภาพรวมเป็นยังไงไง มันทางที่ดีเนี่ยเราจะต้อง เริ่มต้นก่อนที่เราจะส่องเนี่ยเราต้องให้กำลังขยายมันต่ำสุดแบบนี้ก่อน ให้เห็นภาพรวมก่อน หลังจากนั้นลูกก็ค่อยเลื่อนวัตถุว่าเอ๊ะอยากจะเห็นอะไรเป็นพิเศษก็ค่อยขยับนึกออกใช่ไหม นะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็คือ การการทำการส่องเนี่ยจะเริ่มจากกำลังขยายต่ำสุดก่อนนะครับก็คือมองภาพห่างๆก่อน โอเคนะครับ ต้องเริ่มแบบนี้ทุกครั้งนะครับ พอลูกเริ่มจากกำลังขยายต่ำสุดแล้วคือเนี่ยหมุนตรงนี้ให้กำลังขยายต่ำสุดก่อน เสร็จแล้วลูกค่อยปรับภาพหยาบ นะครับแล้วก็มาปรับภาพละเอียดทีหลัง ปรับภาพหยาบคืออะไรครับก็คือพอหลังจากกำลังขยายต่ำสุดแล้วลูกค่อยปรับ กำลังขยายให้มันเพิ่มขึ้นมาลงไปในจุดที่ลูกสนใจ แล้วค่อยปรับภาพละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคไหมแต่สำคัญคือตรงนี้ครับ ตรงนี้นะเริ่มตรงนี้กำลังขยายต่ำสุดแล้วก็มาปรับภาพหยาบแล้วก็มาปรับภาพละเอียด เป็นอันดับต่อมา โอเคไหมครับ โอเค นะครับทีนี้มาดู มาดูคำว่ากำลังขยายหน่อยครับอ่าลูกจดด้านล่างนิดหนึ่งครับ สมมุติขนาดวัดตัวอักษร A เนี่ยขนาดจริงสองไมครอนไมครอนนี่เป็นหน่วยนะ มาครับไมครอนนี่เป็นหน่วยเป็นหน่วยของขนาดที่เล็กมากๆนะครับสองไมครอน ส่องกล้องขยาย สิบเอ็กซ์ กับ กับอ่า สิบ สี่สิบเอ็กซ์ กับ สิบเอ็กซ์ ก็คือตัวหนึ่งขยายสิบตัวหนึ่งขยายสี่สิบนะครับหมายความว่า หมายความว่าไอเลนส์ใกล้ตัวเนี้ยขยายขยายสี่สิบส่วนเลนส์นี่ขยายสิบนึกออกใช่ไหมถามว่าเราจะเห็นเห็น A ที่เห็นจะเป็นยังไงครับเราก็เอาสิบกับสี่สิบมาคูณกันก่อนเป็นสี่ร้อย สี่ร้อยไปคูณกับขนาดเดิมก็คือแปดร้อยเราจะเห็นตัวอักษรเนี่ยแปดร้อยไมครอน ก็คือขยายสี่ร้อยเท่า เพราะฉะนั้นถ้าลูกอยากจะรู้ว่าขยายกี่เท่าเนี่ยให้เอากำลังขยายของเลนส์ วัตถุกับเลนส์ใกล้ตาเนี่ยมาคูณกัน จะเป็นกำลังขยายที่เราจะเห็นส่วนขนาดที่เราจะเห็นก็ไปคูณกับขนาดเดิม นะครับไมครอนนี่เป็นเป็นเป็นหน่วยที่เรียกว่าไมโครมิลลิเมตรครับคือเล็กมาก นะครับนี่หน้าที่สามสิบหก นะฟังอีกทีนะครับกำลังขยายเนี่ย ว่ากล้องมันขยายกี่เท่าเนี่ยเขาจะเอากำลังขยายของเลนส์อันนี้กับกำลังขยายของเลนส์อันนี้มาคูณกันถามว่าครูแป๊กแล้วจะเลือกอันไหนล่ะมันอยู่ที่ว่าลูกเลือกอะไรกับอะไรไงถ้าลูกเลือกตรงนี้ร้อยเลือกตรงนู้นยี่สิบก็ขยายสอง สองพันเท่านึกออกใช่ไหม นะครับเอามาคูณกันโอเคนะ นี่ในหน้าที่สามสิบหกครับ นะครับ อ่าตรงนี้จดให้เสร็จนะครับ จดเสร็จแล้วนะครับเปิดมาหน้าที่สามสิบเจ็ดครับ จดเสร็จแล้วเปิดหน้าสามสิบเจ็ด นะครับ อ่ะมาดูโจทย์นิดนึงครับ โจทย์บอกว่าข้อหนึ่งครับ เมื่อส่องดูแบคทีเรีย โดยใช้เลนส์ใกล้ตาขยาย สาม สามสิบเท่าลูกขีดเส้นใต้คำว่าเลนส์ใกล้ตาครับขยายสามสิบเท่าตัวนี้เขาเรียกว่าค่า M อะไรครับ เอ็ม อี ครับ สามสิบ เอ็กซ์ อ่าลูกเลือกขยายสามสิบเท่าที่เลนส์ใกล้ตา และเลนส์ใกล้วัตถุกำลังขยายแปดสิบเท่า เลนส์ใกล้วัตถุตัวย่อคือ เอ็ม โอ ครับ ลูกเลือกกำลังขยายแปดสิบเท่า ก็คือ แปดสิบ เอ็กซ์ เอาไปส่องจุลินทรีย์ขนาดสองร้อยสี่สิบมิลลิไมครอน เพราะว่ามิลลิไมครอนนี่คือความยาวครับซึ่งมันเล็กมากครับเล็กกว่ามิลลิล้านเท่าอ่ะลูกคิดดูแล้วกันว่าเล็กแค่ไหน คำว่ามิลลิไมครอนแปลว่าเล็กกว่ามิลลิล้านเท่าอ่ะ นะครับเขาถามว่า ขนาดจุลินทรีย์จริงเนี่ยจะตัวตัวแค่ไหนไอ้สองร้อยสี่สิบมิลลิไมครอนมิลลิไมครอนเนี่ยคือภาพที่ลูกเห็นนะ ภาพที่เห็นเนี่ยสองร้อยสี่สิบยาวสองร้อยสี่สิบจากการขยายมาแล้วแปดสิบกับสามสิบขยาย สองพันสี่ร้อย ถามว่าของจริงมันของจริงเนี่ยมันตัวตัวแค่ไหนนะครับอ่ะมาจดด้านล่างครับข้อที่หนึ่ง นี่ฮะ กำลังขยายของตาเราเนี่ยเลนส์ใกล้ตานี่สามสิบโจทย์บอกมา จดเลยนะครับ กำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุนี่แปดสิบโจทย์บอกมา เอามาคูณกันครับได้กำลังขยายของกล้องคือ สองพันสี่ร้อย นะครับ สูตรก็คือขนาดภาพจะเท่ากับกำลังขยายคูณขนาดจริง ขนาดภาพเท่ากับกำลังขยายคูณขนาดจริงตัวนี้ต้องจำนะครับ ขนาดภาพที่เราเห็นเท่ากับกำลังขยายคูณขนาดของจริง ข้อนี้เขาให้ขนาดภาพมาสองร้อยสี่สิบเนี่ยตัวนี้โจทย์ให้มาว่าภาพที่เห็นเนี่ยสองร้อยสี่สิบมิลลิไมครอน กำลังขยาย สองพันสี่ร้อย มาจากไหนพี่แบ๊กมาจากสามสิบคูณแปดสิบเอาใกล้ตาใกล้วัตถุคูณกันเป็นกำลังขยายทั้งหมด คูณขนาดจริงส่วนอันนี้เป็นเป็นสูตรที่ต้องท่องนะครับขนาดจริงเท่าไหร่พี่แป๊กเอา สองพันสี่ร้อย ไปหารสองร้อยสี่สิบครับ เอาไปหารกัน สองพันสี่ร้อย หารสองร้อยสี่สิบ หารกันได้ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ ศูนย์จุดหนึ่ง แปลว่าขนาดจริงคือ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิไมครอนครับตอบ นะครับตอบ นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิไมครอนครับ คำว่า ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิไมครอนก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรหารล้านอีกทีครับเพราะหมายความว่าไมครอนนี่แปลว่าหารล้านนะครับหารหนึ่งล้านอีกทีหนึ่งนะ ถ้าอยากรู้ว่ากี่มิลเนี่ยเอาหนึ่งล้านไปหาร ศูนย์จุดหนึ่ง ซึ่งเล็กมากครับ นะครับอ่า นี่คือหน้าสามสิบเจ็ดนะครับ อ่าต่อไปครับจดเสร็จแล้วไปดูข้อสองนะครับ เดี๋ยวขอเฉลยหน้านี้แล้วพอนะครับ จดเสร็จแล้วไปดูข้อสอง ข้อสองว่ายังไงเอ่ย จากข้อหนึ่งแต่ถ้าลูกจดไม่ทันลูกลูกพอสเอาเองนะครับพอสเอาเองนะครับถ้าจดไม่ทัน แต่ถ้าใครจดทันแล้วไปดูข้อที่สองต่อเลยนะครับ จากข้อที่หนึ่งเห็นกำลังขยายแบคทีเรียเห็นกี่เท่าครับอ่าตรงนี้ครูแบ็กย่อลงนิดนึงนะฟึบนะครับ กี่เท่าครับกำลังขยายเนี่ยให้เอา เอ็ม โอ คูณ เอ็ม อี ฮะ ก็คือกำลังขยายของเลนส์ใกล้ตากับเลนส์ใกล้วัตถุคูณกันข้อนี้ตอบ สองพันสี่ร้อย นะครับ ผู้ผลิตกล้องจุลทรรศน์คนแรกคือใครครับคือเลเวนฮุกฮะ เลเวนฮุกฮะ นะครับ เลเวนฮุก นะครับ ต่อไปครับ ผู้ผลิตกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนครับชื่อแม็กซ์โนแอนด์ลัสกาฮะไอ้พวกนี้ต้องจำครับจำให้เกียรติเขาอะนะครับ ต่อมาครับข้อห้า กล้องจุลทรรศน์มีกำลังขยายสิบห้าเท่าใกล้วัตถุ ห้าจุดห้า เท่าใกล้ตา ถามว่ากำลังขยายรวมเท่าไหร่ก็มาคูณกันครับ กำลังขยายรวมคือเอากำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุกับกำลังขยายของเลนส์ใกล้ตามาคูณกันเอาสิบห้าคูณ ห้าจุดห้า ได้ แปดจุดสองห้า ครับ แปลว่ากล้องตัวนี้ขยายแปดสิบสองเท่า แปดสิบสองจุดห้า เท่า โอเคครับ ก็จบเล่มนี้นะครับตอนนี้ก็จบคลิปที่สิบใช่ไหม อ่าเขียนไว้ที่ล่างหนังสือหน่อยครับว่าจบคลิปที่สิบใน ในส่วนนี้นะครับ จบคลิปสิบ โอเคสวัสดีครับ